ตอนที่ หนึ่ง ความกลัวที่ครอบงำชีวิต เราติดอยู่ในกับดักอะไร สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้เรามาคุยกันเรื่องที่หลายคนอาจจะรู้สึกคุ้นเคย แต่ไม่ค่อยได้หยุดมาทำความเข้าใจมันจริง ๆ นั่นก็คือความกลัวที่คอยควบคุมชีวิตเราอยู่ทุกวัน เคยสังเกตไหมครับว่าทำไมเวลาเราอยากจะทำอะไรใหม่ๆ หรือเปลี่ยนแปลงอะไรในชีวิต มันมักจะมีเสียงเล็กๆ ในหัวที่คอยกระซิบว่า อย่าเสี่ยงดีกว่า หรือเผื่อมันไม่ได้ผลล่ะ เสียงเล็กๆ นี่แหละ คือจุดเริ่มต้นของการที่เราติดอยู่ในกับดักความกลัว เหตุใดมนุษย์ถึงใช้ชีวิตบนความกลัว ผมอยากให้ลองนึกภาพดูครับ สมัยที่บรรพบุรุษของเราใช้ชีวิตอยู่ในป่าใหญ่ ความกลัวเป็นสิ่งที่ช่วยให้พวกเขารอดชีวิตได้ กลัวเสือป่า กลัวงู กลัวความมืด ความกลัวพวกนี้ทำให้เขาระมัดระวัง ไม่ประมาทและอยู่รอดได้ แต่ปัญหาก็คือ สมองของเราวิวัฒนาการมาช้ากว่าโลกรอบตัวเรา เรายังคงมีระบบเตือนภัยโบราณนี้อยู่ในหัว แม้ว่าในยุคนี้เราจะไม่ต้องกลัวเสือป่าแล้ว แต่สมองเราก็ยังคิดว่าทุกสิ่งที่ไม่คุ้นเคยคือภัยอันตราย นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมเวลาเราคิดจะเปลี่ยนงาน ไปเรียนต่อ หรือแม้แต่ทักคุยกับคนที่เราชอบ สมองเราจะส่งสัญญาณเตือนภัยขึ้นมาทันที อันตราย อันตราย อย่าทำ กับดักที่เราติดอยู่โดยไม่รู้ตัว จากการศึกษาจิตวิทยา เราพบว่ามีกับดักความกลัวหลายอย่าง ที่ส่วนใหญ่คนเราติดอยู่โดยไม่รู้ตัว ผมจะเล่าให้ฟังทีละอย่างครับ กับดักแรก ความกลัวในการตัดสินใจ หลายคนติดอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ชอบเป็นปีๆ แต่ก็ไม่กล้าเปลี่ยนแปลง เพราะคิดว่าถ้าตัดสินใจผิดจะเป็นอย่างไร งานที่ทำอยู่อาจจะไม่ค่อยมีความสุข แต่อย่างน้อยก็มั่นคง ปลอดภัย คาดเดาได้ แต่ความจริงก็คือ การไม่ตัดสินใจก็คือการตัดสินใจอย่างหนึ่งเหมือนกัน เราตัดสินใจให้สิ่งต่างๆ เป็นแบบเดิม ให้ชีวิตเราหยุดนิ่งอยู่ที่เดิม กับดักที่ สอง ความกลัวการถูกปฏิเสธ นี่เป็นกับดักที่พบเจอบ่อยมาก เราไม่กล้าเสนอความคิดเห็น ไม่กล้าขอโอกาส ไม่กล้าเข้าหาใคร เพราะกลัวว่าเขาจะปฏิเสธเรา แต่ลองคิดดูครับ ถ้าเขาปฏิเสธเรา แล้วไงล่ะ ชีวิตเราจะพังเพราะเรื่องนี้หรือเปล่า หรือว่าเราแค่รู้สึกไม่สบายใจสักพักแล้วก็ผ่านไป กับดักที่ สาม ความกลัวความผิดพลาด เราอยากทำทุกอย่างให้สมบูรณ์แบบ จนกลัวที่จะเริ่มต้นทำอะไร เพราะกลัวว่ามันจะไม่สมบูรณ์แบบ กลัวว่าคนอื่นจะมองว่าเราไม่เก่ง ผลก็คือเราไม่เริ่มทำอะไรเลย หรือถ้าทำก็ใช้เวลานานมากๆ เพราะต้องคิดไปคิดมาให้แน่ใจว่าไม่มีอะไรผิดพลาด กับดักที่ สี่ ความกลัวการออกจากกรอบ เราถูกสอนมาให้เป็นคนดี เชื่อฟัง ไม่สร้างปัญหา เลยกลายเป็นว่าเราไม่กล้าแสดงความเป็นตัวเอง ไม่กล้าคิดต่าง ไม่กล้าทำสิ่งที่แปลกใหม่ เรากลัวว่าถ้าเราทำตัวไม่เหมือนคนอื่น คนอื่นจะมองเราแปลกๆ จะไม่ยอมรับเรา ใครคือคนสร้างกับดักเหล่านี้ นี่เป็นคำถามที่น่าสนใจครับ ใครกันแน่ที่สร้างกับดักความกลัวเหล่านี้ขึ้นมา ความจริงก็คือ ไม่มีใครเจตนาสร้างกับดักนี้ขึ้นมาเพื่อทำร้ายเรา แต่มันเกิดขึ้นจากหลายปัจจัยที่รวมตัวกันครับ อันดับแรก ระบบการเลี้ยงดู พ่อแม่เรามักจะอยากปกป้องเรา เลยสอนให้เราระวัง อย่าไปนู่น อันตราย อย่าทำนั่น เดี๋ยวเจ็บ เรียนให้เก่งๆ เดี๋ยวไม่มีงานทำ คำพูดเหล่านี้ออกมาจากความรัก แต่โดยไม่รู้ตัว มันกลายเป็นการปลูกฝังความกลัวให้กับเรา อันดับที่ สอง ระบบการศึกษา โรงเรียนสอนให้เรากลัวการผิดพลาด ถ้าตอบผิดจะได้คะแนนต่ำ ถ้าทำอะไรแปลกๆ จะถูกดุ ระบบนี้ทำให้เราเรียนรู้ว่าการไม่ผิดพลาดสำคัญกว่าการเรียนรู้ อันดับที่ สาม สังคมรอบตัว เรามีค่านิยมที่ชอบความเรียบเรียง ไม่ชอบคนที่แตกต่าง เลยทำให้เรากลัวที่จะเป็นตัวเอง กลัวที่จะออกมาจากกรอบที่สังคมกำหนดไว้ อันดับที่ สี่ สื่อและข้อมูลข่าวสาร ข่าวส่วนใหญ่มักจะเป็นข่าวลบ เล่าเรื่องภัยอันตรายต่างๆ ทำให้เรารู้สึกว่าโลกนี้เต็มไปด้วยภัยอันตราย เราจึงควรอยู่ในบ้าน อยู่ในกรอบที่ปลอดภัย มุมมองจากจิตวิทยา ทำไมเราถึงติดกับดักได้ง่ายเช่นนี้ จากมุมมองทางจิตวิทยา มีหลักการสำคัญที่อธิบายว่าทำไมเราถึงติดอยู่ในกับดักความกลัวได้ง่ายๆ หลักการแรก Negativity Bias สมองเรามีความลำเอียงไปทางด้านลบ เราจะจำเหตุการณ์แย่ๆ ได้นานกว่าเหตุการณ์ดีๆ ถ้าเราเคยถูกปฏิเสธครั้งหนึ่ง เราจะจำมันได้นานมาก แต่ถ้าเราได้รับการยอมรับ สิบ ครั้ง เราอาจจะลืมมันไปเร็วกว่า หลักการที่ สอง Comfort Zone เรามักจะชอบอยู่ในเขตความสบาย ทำสิ่งที่เราคุ้นเคย แม้ว่ามันจะไม่ได้ทำให้เราพัฒนา เพราะอย่างน้อยมันก็ปลอดภัย คาดเดาได้ การออกจากเขตความสบาย จะทำให้สมองเราส่งสัญญาณเตือนภัย ทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจ และอยากกลับไปอยู่ในที่เดิม หลักการที่ สาม Confirmation Bias เรามักจะมองหาข้อมูลที่สนับสนุนความเชื่อของเรา ถ้าเราเชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งที่อันตราย เราจะสนใจแต่ข่าวที่เล่าว่าใครเปลี่ยนงานแล้วไม่สำเร็จ ใครลงทุนแล้วขาดทุน แต่เราจะไม่ค่อยสนใจข่าวที่เล่าว่าใครกล้าเสี่ยงแล้วประสบความสำเร็จ ผลกระทบการใช้ชีวิตบนความกลัว การใช้ชีวิตบนความกลัวส่งผลกระทบต่อเราในหลายด้าน ด้านจิตใจ เรารู้สึกไม่มีความสุข เศร้า วิตกกังวล เพราะรู้สึกว่าชีวิตเราไม่ได้เป็นไปตามที่เราอยากจะเป็น ด้านสังคม เราเก็บตัว ไม่กล้าสร้างความสัมพันธ์ใหม่ๆ ทำให้โลกของเราแคบลง ด้านการงาน เราทำแต่งานที่ปลอดภัย ไม่กล้าหาโอกาสใหม่ๆ ทำให้การเติบโตในหน้าที่การงานช้าลง ด้านการเรียนรู้ เราไม่กล้าลองสิ่งใหม่ๆ ทำให้เราไม่ได้พัฒนาทักษะใหม่ๆ ชีวิตจึงน่าเบื่อ สัญญาณที่บอกว่าเราติดอยู่ในกับดักความกลัว ลองสังเกตตัวเองดูครับว่าเรามีสัญญาณเหล่านี้หรือเปล่า เวลาคิดจะทำอะไรใหม่ มักจะคิดถึงแต่สิ่งที่ผิดพลาดได้ ชอบหาข้อมูลมากๆ จนเกินความจำเป็น ก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไร รู้สึกอิจฉาคนที่กล้าทำสิ่งที่เราอยากทำแต่ไม่กล้าทำตาม มักจะพูดว่า เดี๋ยวก่อน พอใจ พอใจ แต่ไม่มีวันที่พอใจ รู้สึกเสียใจที่ไม่ได้ทำสิ่งต่างๆ ที่อยากทำเมื่อตอนหนุ่มสาว หากเราพบว่าเรามีสัญญาณเหล่านี้ แสดงว่าเราอาจจะติดอยู่ในกับดักความกลัวแล้วครับ สรุปตอนที่ หนึ่ง ในตอนที่หนึ่งนี้ เราได้เรียนรู้ว่าความกลัวเป็นสิ่งที่เป็นธรรมชาติของมนุษย์ แต่ในยุคนี้มันกลายเป็นกับดักที่ขัดขวางการพัฒนาชีวิตของเรา กับดักเหล่านี้ไม่ได้มีใครเจตนาสร้างขึ้นมาทำร้ายเรา แต่เกิดจากระบบการเลี้ยงดู การศึกษาและสังคมรอบตัวเรา ที่สำคัญคือ เราต้องเริ่มจำได้ว่า ความกลัวส่วนใหญ่ที่เรารู้สึกในชีวิตประจำวันนั้น ไม่ใช่ภัยอันตรายจริง ๆ แต่เป็นแค่สัญญาณเตือนภัยโบราณที่ยังติดอยู่ในสมองของเรา ในตอนหน้าเราจะมาดูกันว่าทำอย่างไรเราถึงจะเริ่มหลุดออกจากกับดักเหล่านี้ได้ และมีเทคนิคอะไรบ้างที่จะช่วยให้เรากล้าที่จะใช้ชีวิตมากขึ้น แล้วเจอกันใหม่ในตอนที่ สอง ครับ
ตอนที่ สอง เทคนิคการเอาชนะความกลัว จากทฤษฎีสู่การปฏิบัติ ต้อนรับกลับมาสู่ตอนที่ สอง ของเรื่อง ความกลัวที่ครอบงำชีวิต หลังจากในตอนแรกที่เราได้เข้าใจแล้วว่าทำไมเราถึงติดอยู่ในกับดักความกลัว วันนี้เรามาดูกันว่าเราจะหลุดออกจากกับดักนี้ได้อย่างไร เปลี่ยนมุมมองต่อความกลัวจากศัตรูเป็นเพื่อน ก่อนที่เราจะเรียนรู้เทคนิคต่างๆ เราต้องเปลี่ยนวิธีคิดเกี่ยวกับความกลัวก่อน หลายคนคิดว่าความกลัวเป็นสิ่งไม่ดี เป็นความอ่อนแอ ต้องกำจัดให้หมดไป แต่ความจริงไม่ใช่แบบนั้นครับ ความกลัวเป็นเหมือนระบบเตือนภัยในรถยนต์ เมื่อมีอะไรผิดปกติ มันจะส่งสัญญาณมาบอกเรา ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ระบบเตือนภัย แต่อยู่ที่เราตีความสัญญาณนั้นผิด ลองคิดดูครับ ถ้าเราจะข้ามถนนที่รถวิ่งเร็ว ความกลัวจะทำให้เราระวัง มองซ้ายขวา นี่คือความกลัวที่เป็นประโยชน์ แต่ถ้าเรากลัวจนไม่กล้าข้ามถนนเลย นั่นคือความกลัวที่เป็นอุปสรรค การเปลี่ยนมุมมองนี้สำคัญมาก เพราะแทนที่จะสู้กับความกลัว เราจะเรียนรู้ที่จะฟังมัน เข้าใจมัน แล้วตัดสินใจว่าจะทำอย่างไร เทคนิคที่ หนึ่ง การเผชิญหน้าทีละขั้นตอน จิตวิทยาเรียกเทคนิคนี้ว่า systematic desensitization หรือการลดความไวต่อสิ่งเร้าทีละขั้นตอน หลักการง่ายๆ คือ เราจะไม่กระโดดลงสระว่ายน้ำลึกทันที แต่จะค่อยๆ ลงทีละนิ้วจนชิน สมมุติว่าเราอยากเปลี่ยนงาน แต่กลัว เราไม่จำเป็นต้องลาออกทันที เราสามารถเริ่มจาก ขั้นตอนที่ หนึ่ง อ่านประกาศรับสมัครงาน ดูว่ามีตำแหน่งอะไรบ้างที่น่าสนใจ ขั้นตอนที่ สอง อัปเดตเรซูเม่ให้ทันสมัย ขั้นตอนที่ สาม สมัครงาน หนึ่งถึงสอง ตำแหน่งเพื่อลองดู ไม่ต้องคิดมากว่าจะเอาจริง ขั้นตอนที่ สี่ ไปสัมภาษณ์เพื่อเก็บประสบการณ์ ขั้นตอนที่ ห้า ถ้ารู้สึกพร้อมแล้วค่อยตัดสินใจจริงจัง แต่ละขั้นตอนจะทำให้เรารู้สึกกลัวน้อยลง เพราะเราได้ลองและรู้แล้วว่ามันไม่ได้น่ากลัวเท่าที่คิด เทคนิคที่ สอง การใช้กฎ ห้า วินาที นี่เป็นเทคนิคที่เมลโรบินส์ได้พิสูจน์แล้วว่าได้ผลจริง หลักการคือเมื่อเราคิดจะทำอะไร เราจะนับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง แล้วทำทันที ไม่ให้สมองมีเวลาคิดมากจนถอยกลับ ทำไมเทคนิคนี้ถึงได้ผล เพราะว่าการนับถอยหลังจะช่วยให้เราออกจากโหมดคิดมากมาอยู่ในโหมดปฏิบัติ มันเป็นการหลอกสมองให้หยุดวิเคราะห์ และเริ่มลงมือทำ ตัวอย่างการใช้ อยากจะโทรหาลูกค้าแต่กลัว ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาโทรทันที อยากออกกำลังกายแต่ขี้เกียจ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ลุกขึ้นเปลี่ยนเสื้อผ้าทันที อยากเรียนภาษาใหม่ แต่รู้สึกยาก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เปิดแอปเรียนภาษาขึ้นมาทันที เทคนิคที่ สาม การเขียน worst case scenario นี่เป็นเทคนิคที่เรียกว่า fear setting ที่ทิมเฟริสใช้และสอนต่อ แทนที่จะให้ความกลัวลอยอยู่ในหัวแบบคลุมเครือ เราจะเขียนมันออกมาให้ชัดเจน ให้เราทำตามขั้นตอนนี้ ขั้นตอนที่ หนึ่ง เขียนสิ่งที่เรากลัว เช่น กลัวเปิดร้านอาหารแล้วขาดทุน ขั้นตอนที่ สอง เขียนสิ่งที่แย่ที่สุดที่อาจจะเกิดขึ้น เช่น เงินทุนหมดต้องปิดร้านหนี้สิน ห้าแสน บาท ขั้นตอนที่ สาม เขียนว่าเราจะทำอย่างไรถ้าเรื่องแย่ที่สุดเกิดขึ้นจริง เช่น กลับไปทำงานเดิม ใช้เงินเดือนผ่อนหนี้ ห้า ปีก็หมดแล้ว ขั้นตอนที่ สี่ เขียนว่าเราจะป้องกันไม่ให้เรื่องแย่เกิดขึ้นได้อย่างไร เช่น เริ่มแบบร้านเล็กๆก่อน ทำวิจัยตลาดให้ดี เก็บเงินสำรองไว้ การทำแบบนี้จะทำให้เราเห็นว่า สิ่งที่เรากลัวมันไม่ได้ใหญ่โตน่ากลัวเท่าที่คิด และเรามีวิธีรับมือกับมันได้ เทคนิคที่ สี่ การใช้ positive self talk วิธีที่เราคุยกับตัวเองในใจมีผลต่อความรู้สึกและพฤติกรรมมาก ถ้าเราชอบพูดในใจว่า ฉันทำไม่ได้หรอก ฉันไม่เก่งเรื่องนี้ สมองจะเชื่อและทำให้เรารู้สึกกลัวมากขึ้น ลองเปลี่ยนคำพูดในใจเป็นแบบนี้ จาก ฉันทำไม่ได้ เป็น ฉันยังไม่เก่งเรื่องนี้ แต่ฉันสามารถเรียนรู้ได้ จาก ถ้าผิดพลาดจะเป็นอย่างไร เป็น การผิดพลาดเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ จาก คนอื่นจะคิดอย่างไรกับฉัน เป็น ฉันทำเพื่อตัวเอง ไม่ได้ทำเพื่อคนอื่น เทคนิคที่ ห้า การหายใจแบบ box breathing เมื่อเรารู้สึกกลัว ระบบประสาทจะตื่นตัว หัวใจเต้นเร็ว หายใจตื้น การหายใจแบบ box breathing จะช่วยให้ระบบประสาทสงบลง วิธีทำ หนึ่ง หายใจเข้า สี่ จังหวะ สอง กลั้นหายใจ สี่ จังหวะ สาม หายใจออก สี่ จังหวะ สี่ หยุดหายใจ สี่ จังหวะ ทำซ้ำ ห้าถึงสิบ รอบ จะรู้สึกใจเย็นลงและคิดได้ชัดเจนขึ้น เทคนิคที่ หก การสร้าง Success Anchor นี่คือการใช้ความทรงจำในอดีตที่เราเคยประสบความสำเร็จ มาช่วยให้เรามีความมั่นใจ ลองนึกถึงช่วงเวลาที่เราเคยทำสิ่งที่กลัว แต่ทำได้สำเร็จ อาจจะเป็นการสอบเข้าเรียนต่อ การสัมภาษณ์งานครั้งแรก การขับรถครั้งแรกก็ได้ เมื่อใดที่เรารู้สึกกลัว ให้นึกถึงความรู้สึกในช่วงเวลาเหล่านั้นจำได้ไหมว่า ตอนนั้นเรากลัวเหมือนกัน แต่เราทำได้ และผลลัพธ์ก็ไม่ได้แย่เท่าที่คิด เทคนิคที่ เจ็ด การใช้ action despite fear นี่คือหลักการสำคัญที่สุด เราไม่จำเป็นต้องรอให้หายกลัวก่อนถึงจะทำ เราสามารถทำได้แม้จะยังกลัวอยู่ ความกล้าไม่ได้หมายถึงการไม่กลัว ความกล้าหมายถึงการทำแม้จะกลัว คนที่ประสบความสำเร็จไม่ได้กลัวน้อยกว่าเราหรอก พวกเขาแค่ทำต่อไปแม้จะกลัว การสร้างนิสัยใหม่ การเอาชนะความกลัวไม่ใช่เรื่องที่ทำครั้งเดียวแล้วเสร็จ มันต้องสร้างเป็นนิสัย ลองเริ่มจากการทำสิ่งเล็กๆ ที่กลัวทุกวัน เช่น โทรหาเพื่อนที่นานไม่ได้คุย สั่งอาหารใหม่ที่ไม่เคยลอง เดินเข้าไปในร้านที่ดูแพงๆ แม้จะไม่ซื้ออะไร พูดคุยกับคนแปลกหน้าในลิฟต์ สิ่งเล็กๆ เหล่านี้จะฝึกให้เรากล้ามเนื้อความกล้าแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆ สัญญาณที่บอกว่าเราเริ่มดีขึ้นแล้ว เมื่อเราใช้เทคนิคเหล่านี้สม่ำเสมอ เราจะเริ่มสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลง เช่น เริ่มคิดถึงโอกาสที่จะได้รับแทนที่จะคิดแต่สิ่งที่จะเสีย ตัดสินใจได้เร็วขึ้น ไม่ต้องคิดไปคิดมานาน รู้สึกตื่นเต้นกับความท้าทายใหม่ๆ แทนที่จะกลัว เริ่มทำสิ่งที่เราอยากทำมานาน รู้สึกมีความสุขและภูมิใจในตัวเองมากขึ้น สรุปตอนที่ สอง ในตอนนี้เราได้เรียนรู้ เจ็ด เทคนิคหลัก ในการเอาชนะความกลัว ไม่ว่าจะเป็นการเผชิญหน้าทีละขั้นตอน กฎ ห้า วินาที การเขียน worst case scenario การใช้ positive self talk การหายใจแบบ box breathing การสร้าง success anchor และการใช้ action despite fear สิ่งสำคัญที่สุดคือ เราต้องจำไว้ว่า การเปลี่ยนแปลงต้องใช้เวลา อย่าหวังว่าจะหายกลัวภายในคืนเดียว แต่ถ้าเราฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอ เราจะค่อยๆเห็นการเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างแน่นอน ในตอนสุดท้ายเราจะมาดูกันว่า เราจะใช้ชีวิตอย่างไรให้มีความสุขมากขึ้น เมื่อเราเอาชนะความกลัวได้แล้ว และจะรักษาความกล้าหาญนี้ไว้ได้อย่างไรในระยะยาว แล้วเจอกันใหม่ในตอนสุดท้ายครับ
ตอนที่ สาม ชีวิตหลังเอาชนะความกลัว การสร้างชีวิตที่มีความหมาย
ยินดีต้อนรับสู่ตอนสุดท้าย ความกลัวที่ครอบงำชีวิต หลังจากที่เราได้เข้าใจรากเหง้าของความกลัว และเรียนรู้เทคนิคการเอาชนะมันแล้ว วันนี้เราจะมาดูกันว่า เมื่อเราเอาชนะความกลัวได้แล้ว เราจะใช้ชีวิตอย่างไรให้มีความหมายและความสุขมากขึ้น การเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้น เมื่อเราเริ่มเอาชนะความกลัวได้ ชีวิตจะเปลี่ยนแปลงในหลายด้านที่เราอาจจะไม่คาดคิด การมองโลกในแง่ดี เมื่อเราไม่กลัวการเสี่ยงแล้ว เราจะเริ่มมองเห็นโอกาสมากกว่าอุปสรรค สมมุติว่ามีงานใหม่เปิดรับสมัคร แทนที่จะคิดว่าเราคงไม่ผ่าน เราจะคิดว่า ลองดูสิ อาจจะเป็นโอกาสดี ความมั่นใจในตัวเอง ทุกครั้งที่เราทำสิ่งที่กลัว และประสบความสำเร็จ ความมั่นใจจะเพิ่มขึ้น เราจะรู้สึกว่าตัวเองสามารถทำได้มากกว่าที่คิด ความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น เมื่อเราไม่กลัวการถูกปฏิเสธ เราจะกล้าเข้าหาคนอื่นมากขึ้น กล้าแสดงความคิดเห็น กล้าเป็นตัวเอง ทำให้ความสัมพันธ์กับคนรอบข้างลึกซึ้ง และจริงใจขึ้น การสร้างวิสัยทัศน์ใหม่สำหรับชีวิต เมื่อความกลัวไม่ได้เป็นตัวกำหนดทางเลือกของเราแล้ว เราต้องหาสิ่งใหม่มาเป็นเข็มทิศของชีวิต นั่นก็คือ จุดมุ่งหมายและความหมาย การค้นหาความหลงไหล ลองถามตัวเองว่า ถ้าเราไม่กลัวอะไรเลย เราอยากทำอะไรมากที่สุด อาจจะเป็นการเรียนรู้ทักษะใหม่ การท่องเที่ยวไปที่ที่ฝันไว้ การเริ่มธุรกิจเล็กๆ หรือการช่วยเหลือคนอื่น การตั้งเป้าหมายที่ท้าทาย เมื่อไม่กลัวความล้มเหลวแล้ว เราสามารถตั้งเป้าหมายที่ใหญ่กว่าเดิมได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่มโหฬาร แต่เป็นเป้าหมายที่ท้าทาย และทำให้เราตื่นเต้น การใช้ชีวิตตามค่านิยมของตัวเอง แทนที่จะทำตามที่สังคมคาดหวัง เราจะเริ่มทำตามสิ่งที่เราเชื่อว่าถูกต้อง ถ้าเรามีค่านิยมเรื่องครอบครัว เราจะจัดสรรเวลาให้ครอบครัวมากขึ้น ถ้าเราห่วงสิ่งแวดล้อม เราจะใช้ชีวิตที่เป็นมิตรกับโลกมากขึ้น แนวทางการดำเนินชีวิตใหม่ หนึ่ง การยอมรับความไม่แน่นอน เมื่อเราไม่กลัวแล้ว เราจะเรียนรู้ที่จะสบายใจกับความไม่แน่นอน ชีวิตไม่จำเป็นต้องมีแผนที่ชัดเจน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เราสามารถปรับตัวไปตามสถานการณ์ได้ นี่ไม่ได้หมายความว่าเราไม่ต้องวางแผน แต่หมายความว่าเราไม่ต้องกังวลมากจนเกินไป ถ้าแผนไม่เป็นไปตามที่คิด การเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง เมื่อไม่กลัวความผิดพลาดแล้ว การเรียนรู้จะกลายเป็นเรื่องสนุก เราจะกล้าลองสิ่งใหม่ๆ กล้าถามคำถาม กล้ารับฟังคำติชม แต่และความผิดพลาดจะกลายเป็นบทเรียน แทนที่จะเป็นเหตุผลที่ทำให้เราหยุดลองใหม่
การให้ความสำคัญกับประสบการณ์มากกว่าสิ่งของ เมื่อเราไม่กลัวการเสี่ยงแล้ว เราจะเห็นคุณค่าของประสบการณ์มากกว่าการสะสมทรัพย์สิน อาจจะเป็นการเดินทางไปที่ใหม่ๆ การเรียนรู้ทักษะใหม่ การพบเจอคนใหม่ๆ หรือการลองทำสิ่งที่ไม่เคยทำ การสร้างความสัมพันธ์ที่แท้จริง เมื่อเราไม่กลัวการแสดงตัวตนที่แท้จริงแล้ว เราจะได้พบกับคนที่รักเราในแบบที่เราเป็น ไม่ใช่ในแบบที่เราแสร้งเป็น ความสัมพันธ์เหล่านี้จะลึกซึ้งกว่า มีความหมายมากกว่า และทำให้เราเติบโตได้มากกว่า การรักษาความกล้าไว้ในระยะยาว การเอาชนะความกลัวไม่ใช่เรื่องที่ทำครั้งเดียวแล้วเสร็จ ตลอดชีวิต เราต้องดูแลรักษามันอย่างสม่ำเสมอ การท้าทายตัวเองเป็นประจำ ตั้งเป้าหมายให้ตัวเองทำสิ่งที่ออกจากเขตความสบายอย่างน้อยสัปดาห์ละครั้ง อาจจะเป็นการไปที่ใหม่ การพูดคุยกับคนใหม่ หรือการเรียนรู้ทักษะใหม่ การสร้างสภาพแวดล้อมที่สนับสนุน อยู่ใกล้กับคนที่สนับสนุนการเติบโตของเรา หลีกเลี่ยงคนที่ชอบคิดลบ หรือกีดขวางความฝันของเรา อ่านหนังสือที่สร้างแรงบันดาลใจ ฟังพอดแคสต์ที่เป็นประโยชน์ ดูสารคดีที่เปิดมุมมองใหม่ การฝึกสมาธิและการไตร่ตรอง สมาธิจะช่วยให้เราสงบใจ ไม่ปล่อยให้ความกังวลกลับมาครอบงำ การไตร่ตรองจะช่วยให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้น และเห็นการเติบโตของตัวเอง ข้อผิดพลาดที่ควรหลีกเลี่ยง การคิดว่าต้องไม่กลัวเลย ความกลัวเป็นอารมณ์ธรรมชาติ แม้แต่คนที่กล้าที่สุดก็ยังรู้สึกกลัวบ้าง สิ่งที่ต่างคือ พวกเขาไม่ปล่อยให้ความกลัวขัดขวางการกระทำ การเสี่ยงแบบไม่คิด การเอาชนะความกลัวไม่ได้หมายความว่า เราจะเสี่ยงโดยไม่ใช้สมอง เราต้องเสี่ยงอย่างชาญฉลาด คำนวณผลได้และผลเสีย การเปรียบเทียบกับคนอื่น แต่ละคนมีจุดเริ่มต้นและความกลัวที่ต่างกัน อย่าเปรียบเทียบการเติบโตของเรากับคนอื่น เปรียบเทียบกับตัวเราเมื่อวานนี้แทน การสร้างมรดกตกทอด เมื่อเราเอาชนะความกลัวได้ หนึ่งในสิ่งที่มีความหมายที่สุด คือการช่วยให้คนอื่นเอาชนะความกลัวเช่นกัน การเป็นแบบอย่าง เมื่อเราใช้ชีวิตอย่างกล้าหาญ คนรอบข้างจะเห็นและได้แรงบันดาลใจ พวกเขาจะคิดว่า ถ้าเขาทำได้ เราก็ทำได้ การแบ่งปันประสบการณ์ เล่าเรื่องราวการต่อสู้กับความกลัวของเราให้คนอื่นฟัง ไม่ต้องเป็นการบรรยายใหญ่โต แค่การแบ่งปันกับเพื่อนฝูงก็มีค่าแล้ว การสนับสนุนคนอื่น เมื่อเห็นคนรอบข้างกำลังต่อสู้กับความกลัว ให้การสนับสนุนและกำลังใจ บอกพวกเขาว่าเราเชื่อในตัวพวกเขา ข้อสังเกตสำคัญ ความสมดุลในชีวิต การเอาชนะความกลัวไม่ได้หมายความว่าเราจะทิ้งความรับผิดชอบ หรือทำตัวเห็นแก่ตัว เรายังต้องดูแลครอบครัว ทำงานให้มีคุณภาพ และเป็นสมาชิกที่ดีของสังคม แต่ที่ต่างคือ เราจะทำสิ่งเหล่านี้ด้วยการเลือกสรร ไม่ใช่เพราะความกลัว เราจะมีชีวิตที่สมดุลระหว่างความรับผิดชอบ และการไล่ตามความฝัน การเริ่มต้นใหม่ตั้งแต่วันนี้ ไม่ว่าตอนนี้เราจะอายุเท่าไหร่ มีหน้าที่รับผิดชอบอะไรบ้าง เราก็สามารถเริ่มใช้ชีวิตอย่างกล้าหาญได้ตั้งแต่วันนี้ เริ่มจากสิ่งเล็กๆ สิ่งที่ทำได้ทันที อาจจะเป็นการโทรศัพท์หาเพื่อนเก่าที่นานไม่ได้คุย การสมัครเรียนคอร์สที่สนใจมานาน หรือการวางแผนการเดินทางที่ฝันไว้ สรุปทั้งหมด ตลอด สาม ตอนที่ผ่านมา เราได้เรียนรู้ว่า ความกลัวเป็นสิ่งธรรมชาติ แต่ไม่ควรให้มันมาควบคุมชีวิตเรา เราได้เรียนรู้เทคนิคการเอาชนะความกลัว และสิ่งสำคัญที่สุดคือ เราได้เห็นแล้วว่าชีวิตหลังเอาชนะความกลัวจะสวยงามแค่ไหน จำไว้ว่า การเปลี่ยนแปลงต้องใช้เวลา อย่าหวังผลลัพธ์ในทันที แต่ถ้าเราเริ่มวันนี้และทำอย่างต่อเนื่อง สักวันหนึ่ง เราจะมองกลับมาและตกใจว่าเราเปลี่ยนไปมากแค่ไหน ความกล้าไม่ใช่การไม่กลัว ความกล้าคือ การทำแม้จะกลัว และเมื่อเราเริ่มทำแล้ว เราจะพบว่าสิ่งที่เรากลัวส่วนใหญ่ไม่ได้น่ากลัวเท่าที่คิด เริ่มต้นใหม่ได้ตั้งแต่วันนี้ครับ สู้ๆทุกคน ขอบคุณที่ติดตามตลอด สาม ตอน หวังว่าเนื้อหาเหล่านี้จะเป็นประโยชน์และเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ครับ